สวัสดีครับผมนายแบ็กบีนะฮะกับเกม The Ragnarok วันนี้ยังเล่นอยู่ในเซิร์ฟ Prontera 5 อยู่นะครับผมเป็น part ที่ 6 แล้ว ก็วันนี้นะฮะผมจะมาเล่น Paladin สายโล่นะฮะจะมาเปรียบเทียบให้ดู ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าสายโล่เนี่ยไม่ค่อยมีคนเขาเล่นกันนะฮะเพราะว่ามัน เรียกว่า มันเสียเปรียบพอสมควรเลย มันมีอะไรที่แย่กว่าสาย Holy Cross ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าผมจะเล่นเพราะผมแบบใจรักเนาะเราอยากเป็นกัปตันอเมริกาใช่ไหม <laughs> ก่อนอื่นมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ คือการที่จะเล่น Holy Cross นะฮะ เราจะต้องเล่นค่า INT กับ STR ใช่ไหมมันจะรีด damage ของสกิล Holy Cross ออกมาได้เยอะใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราเล่นสกิลสายโล่เนี่ย เราจะเล่นไปทาง STR นะครับผมกับ DEX ทำไมถึงเล่น STR กับ DEX นะฮะ สกิลสายโล่เนี่ยมันเน้นไปที่ PATK แล้วก็ต้องลดไล่จากค่า DEX นะฮะ ซึ่งค่า DEX เนี่ยถ้าเราอัพเนี่ยมันจะเพิ่ม PATK ให้เล็กน้อยด้วยนะ ถ้าเราอัพค่า luck ก็จะเพิ่มเช่นกันนะฮะ แต่ว่ามันจะไปเพิ่ม cri ด้วยใช่ไหมแต่ว่ากับการถ้าเราอัพค่า DEX เนี่ยมันจะไปได้ค่าของ PATK นิดหน่อย แล้วก็ จะไปลด cast time นะ cast speed ทำไมเราต้องลด cast speed นะฮะ คือสกิลของสกิลโล่ที่เราเล่นเนี่ยสายโล่เนี่ย Shield Chain นะครับเป็นสกิลที่แรงที่สุดของสายโล่แล้ว Shield Boomerang เนี่ยโจมตีไกลก็จริงแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ แต่ Shield Chain เนี่ยมันจะค่อนข้างแรง แต่ว่ามันจะมีค่าไล่ cast time อยู่ที่ประมาณ 1.45 หรือ 1.54 วินี่แหละตอนที่เราไม่อัป DEX เลย แล้วก็ สกิลสายโล่เนี่ยมันใช้ SP หนักมากนะฮะใช้ 75 ซึ่ง Holy Cross เนี่ยใช้แค่ 20 นะครับผม เอ้ยอันนี้Grand Cross นี่หว่าขออภัย Holy Cross เนี่ยใช้ SP แค่ 20 แถมไม่มี cast time ไม่ต้องอัพ DEX นะฮะ มันเลยทำให้รีด damage ขึ้นมาจากการที่อัพ INT กับอัพ STR ได้เลย ในขณะที่สกิลสายโล่เนี่ย damage มันมีแค่ PATK เท่านั้น เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ point ที่เราลง STR เนี่ยเหลือปุ๊บเราไปลงค่า DEX เพื่อมาลดค่าไล่ของมันแทนนะฮะ แต่ก็จะได้ PATK ขึ้นมาเล็กน้อยเช่นกันนะ ในส่วนของสกิลสายโล่ข้อเสียเปรียบก็อย่างที่บอกนะครับว่าสกิลสาย Holy Cross เนี่ย SP มันใช้น้อยกว่าประหยัดกว่าสกิลสายโล่มันอาจจะเปลือง SP กว่านะฮะสกิลสายโล่ต้องพึ่งพาอาวุธธาตุค่อนข้างเยอะนะครับผมในขณะที่สกิลสาย Holy Cross เนี่ย ไม่ต้องพึ่งพาอาวุธธาตุอาวุธแค่ชิ้นเดียว Around the World ไปเลยเพราะยังไงเราก็โจมตีมาเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะครับผม แต่ว่าสกิลสายโล่อาจจะได้เปรียบ ในสกิลHoly Cross ตรงที่ว่า ถ้าเจอ monster ธาตุเลเวล 4 อย่างเช่นบอส MVP อย่าง World Boss หรืออะไรในช่วงหลังๆเนี่ย เราจะได้เปรียบเพราะว่าการโจมตีของสกิล Holy Cross นั้นมันจะลดลงนะฮะต่อ monster ธาตุ นะครับผม เลเวล 4 เนี่ยมันจะเหลือแค่ 75% เท่านั้นเอง แต่เลเวล 3 ยังคง 100% อยู่นะ แต่กลับกันนะฮะที่เลเวล 4 เนี่ยอาวุธธาตุเนี่ยเราใช้สกิลโล่เนี่ยมันจะแรง 200% นะฮะซึ่งมันก็จะได้เปรียบสกิลของ Holy Cross เนาะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า skill โล่เนี่ยมันจะเหมือน bash นะฮะ มันจะอ้างอิง damage ตามอาวุธที่เราถืออยู่ในขณะนั้น ถ้าเราเล่นดาบมือเดียวนะฮะ เราก็จะสามารถตีขนาดกลางเข้า 100% skill โล่ก็จะตีขนาดกลางเข้า 100% เช่นกันนะฮะ ถ้าเราใช้อาวุธธาตุ skill โล่ก็จะออกมาเป็นธาตุนั้นๆเช่นกันนะฮะ อันนี้คือข้อดีของ skill โล่นะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบในส่วนของ damage ให้ดูได้นะครับผม เรื่องของ skill โล่เราจะไปทดสอบกันใน dungeon ที่จะเห็นผลชัดที่สุดในเรื่องของการทดสอบเนาะ ก็จะเป็น dungeon ภูเขาที่ซับซ้อนนะตรงนี้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเคลียร์เจ้าแมลงให้หมดก่อนนะฮะ ซึ่งผมได้ใส่การ์ดเอาไว้แล้ว ก็จะเป็นการ์ดแมลงกับธาตุลมเนาะ อันนี้ผมได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว อันนี้คือการ Holy Cross นะฮะ Holy Cross หนอน เลเวล 95 เนาะ มันก็อยู่ที่ประมาณ 130,000 140,000 นะ one hit ได้นะฮะ ก็ damage ไม่ได้เบาลงไปสักทีเดียวนะ ต่อให้เราเล่นสายโล่เราก็สามารถใช้ Holy Cross นะฮะในการฟาร์มเลเวลได้เนาะ เพราะว่าถึงเราไม่อัพ INT เลยเนี่ย มันก็ยังพอมี damage ค่อนข้างเยอะนะฮะ และที่สำคัญนะ damage มันจะเยอะกว่านี้ตอนที่เราฟาร์ม เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนการ์ดนะฮะ คือตอนเนี้ย ในตัวผมเนี่ยการ์ดข้างล่างเนี่ยผมใช้เป็นการ์ดเพิ่ม DEX หมดเลย เพื่อที่จะ ลดค่าร่ายให้ได้น้อยที่สุดนะฮะ ตอนนี้ค่าร่ายของ skill Shield Chain เนี่ยมันเหลืออยู่ที่ 0.02 วิ มันจะได้ต่อเนื่องในเรื่องของการปล่อย skill นะครับ ซึ่งมันรัวมากๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ Holy Cross ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่า Holy Cross เนี่ยกับ Mid Test นะฮะ มันจะเข้าเท่าไหร่ เซตนี้เป็นเซต Holy Cross นะฮะ แค่ไม่ได้ใส่การ์ดเพิ่ม STR เท่านั้นเองนะ Holy Cross จะอยู่ที่ประมาณ 92,000 นะฮะ นี่ 90,000 89,000 นะฮะ มี 89,000 หลุดมาด้วยแฮะ 89,000 นะ 88,000 นะครับ โอเค อันนี้คือ skill Holy Cross นะฮะ เรามาดูกันว่าถ้าเป็น Bash จะเป็นยังไงเนาะ ทีเนี้ย ก่อนอื่นต้องบอกว่า skill Holy Cross นะฮะ มันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราใช้หอกสองมือ มันจะได้ damage 2เท่าแล้วใช่ไหม นอกจากนั้นมันยังได้ crit damage จากตรงนี้นะฮะ จากรายการสุ่มเพิ่มขึ้นมาประมาณ 11% ในขณะที่หอกธาตุดินเนี่ย มันไม่ได้นะฮะ <laughs> มันไม่ได้ damage ตรงนี้ เราได้ damage เพิ่ม damage ธาตุ wind เนี่ย แต่ตัวหอกมันเป็นธาตุดินมันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ แถม PATK ก็จะน้อยกว่าอีกประมาณ 600 เลยนะฮะ อีกเกือบเกือบ600 เลยนะ มันก็ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควร และที่สำคัญนะ ถ้าเราจะ bash เนี่ย เราใช้แหวน bash เนี่ย PATK ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะ เห็นไหม อันนี้มัน 59 อันนี้เหลือแค่ 11 เท่านั้นเอง แต่เราจะมาเปรียบเทียบ damage กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะ bash ให้ดู เปี้ยง bash 100,000 นะฮะ bash 100,000 bash 100,000 bash 95,000 นะฮะ bash 100,000 จะเห็นว่า ศัตรูที่มีธาตุเลเวล 4 เนี่ย การใช้อาวุธธาตุมันจะดีกว่าการ Holy Cross นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดงั้นเรามาดูที่โล่บ้างดีกว่า เราใส่โล่แล้ว damage จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ skill โล่นะ skill ปาโล่ damage อยู่ที่ 94,000 นะฮะ 93,000 92,000 ก็ค่อนข้างจะ เยอะกว่าHoly Cross นะฮะ เพราะ Holy Cross มันยังมีหลุด 80,000 มา อันนี้ก็ขึ้นแสน 90,000 ถึงแสนเลยนะฮะ Holy Cross ไม่มีแสนเลยนะ อันนี้ก็มีหลุดมา ทีเนี้ย ในส่วนของถ้าไม่ใช่อาวุธธาตุนะ ที่เราเคยพูดคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า skill โล่กับ skill bash เนี่ยต้องใช้อาวุธธาตุใช่ไหมฮะเนี่ย bash เหลือแค่ 53,000 นะพอไม่มีธาตุ skill โล่ก็เช่นกันนะฮะเหลืออยู่แค่ 49,000 นะฮะ พอเราใช้อาวุธที่ไม่มีธาตุ เหลือ 49,000 แต่ถ้าเราใช้ธาตุดินก็อย่างที่บอกมันก็จะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นสรุปได้ชัดเจนนะฮะว่า skill โล่มันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราชนะธาตุศัตรูมากกว่า ก็คือเหมือน skill bash ทุกประการเลย ทีนี้ที่คนเขาไม่เล่นกันเพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณจะมาปาโล่อย่างเงี้ย SP ใช้ตั้ง 75 คุณไป bash เลยดีกว่าไหม เพราะว่ายังไงคุณก็ เขาเรียกอะไรนะ ยังไงคุณก็ต้องใช้อาวุธธาตุเหมือนกันนะฮะ การเล่น bash มันก็จะประหยัด SP กว่า แล้วก็นั่นกว่า damage ก็แรงกว่าด้วย เมื่อกี้ bash ทีละแสนนะฮะ แต่ skill โล่มันไม่ถึง แต่ skill โล่มันได้เปรียบตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันเนาะ เราตีมอน ข้างนอกแล้วกันนะฮะ ขี้เกียจเข้าไปข้างในละ เดี๋ยวใช้ shield เอาไม่ใช่ shield บูมแมลง เอา Shield Chain แล้วผมจะเริ่มฟาร์มจากเจ้านี่ เดี๋ยววิ่งหา มันได้ความสะใจฮะ คือพอเห็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าไงอ่ะ มันคล้ายอะไรฮะ มันคล้าย Assassin ป่ะ Assassin มันจะตี Sonic Bow หลายฮิตใช่ไหมฮะ นี่ก็ตีหลายฮิตเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ข้อเสียก็คือน้ำตาจะไหลฮะ ดู SP ลดลง <laughs> แบบลดแบบรัวมากๆ อันนี้มันเสียเปรียบตรงที่ว่ามอนมันธาตุแค่เลเวล1นะ ยังไง Holy Cross ก็จะแรงกว่าอยู่ดี แต่มันได้ความเท่ความสะใจดีนะฮะ แล้วก็โจมตีจากระยะไกล ประมาณ 5 ช่องได้นะผมว่า ถ้าใช้ชีบูมแมลงก็ 12 ช่องเลย ซึ่ง skill โล่นะฮะ มันจะรีด damage ได้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะฮะ รีด damage จากอะไร ในส่วนของการอัพ refine โล่นั่นเอง ถ้าเรา refine บวกขึ้นไปเยอะขึ้นเนี่ย บวก 8 บวก 9 บวก 10 ตอนนี้มันบวก 7 เท่ากับว่า damage ของโล่มันบวกที่ 70% นะฮะ แต่ถ้าเราตีบวกได้ถึง 15 เมื่อไหร่ ซึ่งคงจะอีกนานโขนะฮะ เพราะผมจะไปเน้นอาวุธก่อน ถ้าตีบวก 15 ได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเป็น 150% นะฮะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ เพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 80% นะ จาก 70% นะ ก็ถือว่าค่อนข้างดี สำหรับในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่า skill โล่เนี่ย ถ้าจะมาฟาร์มจริงๆมันก็ไม่คุ้มนะฮะ คือไปเล่น skill สาย Holy Cross ดีกว่า อย่างเวลาผมฟาร์มผมก็จะเล่น Holy Cross ก็จะเล่นประมาณนี้ฮะ และแน่นอนว่าการ์ดเนี่ยผมก็จะปล่อย ผมก็จะใส่การ์ดเซตปกติของเขาเนาะ ก็จะเป็นการ์ด มีการ์ดหนู เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้จะใส่ครั้ง ก็จะเป็นการ์ดที่เน้นไปทาง STR นะฮะ ช่วงหลังผมรู้สึกว่าค่า INT ไม่ค่อยส่งผลอะไรกับ Holy Cross เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู อันนี้ ใส่ แล้วก็ มันไปไหนหมด อันนี้ อันนี้ การ์ดหนู7ดาวใส่ข้างบน หนู6ดาวใส่ข้างล่าง หนู6ดาว แล้วก็หนู6ดาวอีกใบหนึ่ง อ๋อ มันต้องใส่ตรงแมนติส แมนติสมาอยู่ข้างล่างนะฮะ เอ๊ะหนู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  อ๋อ แมนติสอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งมันการ์ด Imposition Menace นี่การ์ดใบนี้ เนี่ยมันจะได้ PATK เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะตอนนี้ PATK ผมเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 6,800 เลย ทีเนี้ยเวลาเราฟาร์ม เมื่อกี้เราฟาร์มกับมังกรอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองตีมังกร อ๋อ เราไม่มี skill โล่แล้วลืมไป เราไป Holy Cross เหมือนปกตินะฮะ มันก็ฟาร์มได้นะ damage ก็แรงอยู่ดีนะฮะ นี่ขนาด INT น้อยนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ใส่การ์ดตีมังกรไว้นะฮะ การ์ดมังกร ตีทัดลมอยู่เนาะ ถ้าใส่การ์ดตีมังกรไว้มันก็เพิ่มขึ้นมานะ เมื่อกี้ใส่ไม่ตรงสาย มันก็จะ two hit ได้อยู่ดีนะฮะ ก็จะฟาร์มเก็บเลเวลปกติ อย่างตรงนี้ถ้าเป็นโปรโปลิงนะฮะ เราก็จะใช้เป็นการ์ดตีพืชใช่ไหม แล้วก็อาจจะใช้การ์ดขนาดกลางนะฮะ เพราะมันเป็นขนาดกลางเนาะ เราก็ไปตีโปรโปลิง อ้าว map เดียวกันพอดีเนาะ เนี่ยมันก็อยู่ที่หลักแสนเหมือนกันนะฮะ อ๋อ ก่อนอื่นต้องบอกว่า damage ผมอาจจะดูแกว่งนะในบางทีว่าทำไมมันแกว่งจัง เป็นเพราะว่ามันมีค้อนโยเนียอยู่ด้วยนะ buff ค้อนโยเนียมันมาจากไหนนะฮะ มันมาจากการที่เราทำการ อัพ artifact นะฮะ ตัวนี้จนถึงขั้น 5 เนาะ เลเวล 5 เราจะได้ buff นี้มานะฮะ ซึ่งทุกๆ 40 วินาทีเนี่ยจะได้ 1 ขั้น ใน 1 ขั้นจะได้ PATK มา 20 หน่วย MATK 15 หน่วยนะฮะ สะสมครบ 5 ขั้นเมื่อไหร่ก็คือตอนที่ PATK ถึง 100 กับ MATK ถึง 75 มันจะระเบิดพลังออกมานะฮะ เปลี่ยนจาก เพิ่มพวกนี้เพิ่ม 100 กับเพิ่ม 75 เนี่ยมาเป็นเพิ่มขึ้นอย่างละ 10% แทน แล้วก็จะได้ ASPD เพิ่มขึ้น 30 Cast Speed บวก 100 อยู่ระยะคงอยู่ของ buff เนี้ยมันจะอยู่แค่ 5 วินะฮะ ซึ่งตอนนี้ buff มันอยู่ที่เลเวล 4 ขึ้นมา 5 แล้วเนี่ย ตอนนี้ PATK ขึ้น 100 แล้ว มันก็เลยทำให้ damage แรงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวพอมันระเบิด buff ออกมาปุ๊บ เดี๋ยวรอดูตอนมันระเบิด buff นะฮะ อันนี้มันจะอยู่ที่ 40 วิก่อนเนาะ buff มันถึงจะระเบิดออกมาที่ขั้น ต่อไปนะฮะ ซึ่งก็จะเป็น 5 วิเท่านั้น buff จะอยู่แค่ 5 วิ คือสั้นโคตร บางทีไม่ทันได้ตีมอน buff ก็หายแล้ว ควรจะเพิ่มเป็นสัก 10-20 วินะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่ buff มันหลุดจากขั้น5เนี่ย buff มันไวมากนะครับผมยังเดินหามอนไม่เจอเลย ไอ้ที่เพิ่ม 10% หายไปแล้ว <laughs> buff สั้นเกิน แล้วตอนที่ไม่มี buff โยเนียนะฮะ damage ก็จะเหลืออยู่ที่ 100,000 หน่อยๆเหมือนกันแล้วก็จะมีหลุดมาที่ 90,000 ด้วย นะครับอันนี้ก็คือไม่มีค้อนโยเนียแล้วค้อนโยเนียได้จากอะไรนะฮะได้จากการเติมเงินแล้วจะได้ของอัพมาแต่ว่าปัจจุบันนะวัน กิจกรรมมันน่าจะใกล้ๆหมดแล้วล่ะ คือผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าไม่สบายนะครับก็ มันมีตัวนี้นี่ ซื้อได้วันละ2แพ็คนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นแพ็คค้อนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแพ็คนี้มานะสำหรับสัปดาห์นี้มันจะได้แพ็คค้อนโยเนียมาเอาไว้อัพค้อนโยเนียมา ซึ่งถ้าเราซื้อทุกวันเนี่ยวันละ 1,998 เม็ดนะฮะก็คือตีสักวันละ 2,000 เม็ดเนี่ย 2,000 เม็ดแดงเนี่ยเราจะได้ไอ้เจ้านี่มาถึง 1,000 ก้อนด้วยนะฮะเราจะทำให้เราสามารถไป enchant ซื้อตัวนี้ได้ด้วยนะฮะตัวนี้ที่ร้านค้านะฮะมันก็จะมีขาย เนี่ย วันหนึ่งเราซื้อ2อัน2แพ็คใช่ไหมเราก็จะได้นี้มา 1,000 เม็ดเราก็ซื้อได้เลยเพราะงั้น3วันก็ได้เลยนะฮะแต่ว่า3วันเท่ากับเราต้องใช้เพชรเท่าไหร่ 6,000 เม็ด เพชร 6,000 เม็ดเพชรแดง 6,000 เม็ดหาจากไหนโอ้โหโคตรหายากเลย คือแน่นอนว่าเราใช้จากไอ้เจ้านี่กดออกมาแต่มันก็สุ่มใช่ไหมฮะ10 20 30จะไปหา 6,000 เม็ดคงจะได้ชาติหน้า มันมีแพ็คเติมเงินนะฮะซึ่งผมเติมมาก็คือแพ็คที่ได้เพชรแดง 8,888 เม็ดแต่ว่าเราต้องเลเวล 90 แล้วนะมันเป็นแพ็คเติบโตสะสมนะฮะก็คือแพ็คที่ เราจะได้เพชรแดงครั้งละ 888 เม็ดทุกๆ 10 เลเวลนะฮะตอนเลเวล 10 20 30 40 50 60 70 80 90 นะฮะ แล้วก็ตอนที่เติมครั้งแรกเราจะได้เพชรลุงมาด้วยนะฮะซึ่งผมก็เอาไปซื้อหมวกบาโฟมา <laughs> ไปซื้อใบ craft มาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มา craft หมวกบาโฟนะฮะ เก่งไม่ว่านะฮะเน้นเท่ เราเน้นเท่ไว้ก่อน ในส่วนของ craft อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อโอเค นี่นะฮะ unique นี่ craft มา <laughs> ซื้อเจ้าอันนี้ด้วยไปซื้ออันนี้มานะ10 ชิ้นแล้วก็ซื้อหมวกซื้อใบ craft มามันก็จะได้อันนี้มาใช่ไหม มัน craft ง่ายแต่ว่าเสียตรงที่ว่าเราต้องไปถอด costume หมวกออกนะไม่งั้นไม่เห็น ถ้าใส่ costume หมวกผมจะได้ INT เพิ่มอีก2หน่วยด้วยไงแต่อย่างที่บอกว่า INT ในอันนี้ผมสังเกตมาพักนึงแล้วเหมือนมันไม่ค่อยมีผลเลยมันน้อยมากนะฮะ จะทดสอบให้ดูผมก็ต้องมานั่ง re status เนาะ รู้สึกเสียดายยังไงก็ไม่รู้นะไม่ค่อยอยากจะ re status เท่าไหร่ เพราะถ้ารีผมต้องรี2ครั้งต้องใช้300เพชรแดงเลยเปลืองอ่ะ รีให้ดูก็ได้ เดี๋ยวผมจะรี status ให้ดูนะว่าค่า INT กับ Holy Cross เนี่ยเหมือนกับช่วงหลังมาเนี่ย มันไม่ค่อยมีผลกับการ Holy Cross เลยนะฮะ ตอนนี้เหลือที่ 89,000 ใช่ไหม แน่นอนว่า base stat เราก็ยังคงมีพวกนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอัพ INT ให้ดูแล้วกันเนาะ อัพ INT ล้วนเนาะ ถ้าเราเล่น Holy Cross นะฮะ เมื่อก่อนผมก็เคยอัพ INT อยู่ที่120จำได้ไหม เดี๋ยวผมจะอัพ INT ล้วนแบบไม่มี STR เลยนะฮะ แล้วดู damage เปรียบเทียบกับ STR ล้วนไม่มี INT แล้วกันเนาะ อัพเต็ม120เท่ากันเลย INT ล้วนนะฮะ120บวก78เป็น198นะฮะ ดูซิว่ามันตีแรงเท่าไหร่ 98,000 100,000นะฮะ แล้วก็ 99,000 95,000นะฮะ ตอนนี้ ค้อนโยเนียยังไม่ออกเนาะ 97,000 100,000 จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ โอเค พอแล้ว จะหลุดอยู่ที่ประมาณ 97,000 ถึง 98,000 นะฮะ มีโยเนียมาแล้ว ผมต้องรอให้โยเนียมันหมดเวลา เดี๋ยวผมรี skill ก่อน เอ้ย รี status ก่อน รี status เสียอีกแล้ว เสียไปได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ผมจะอัพ STR ไปถึง เมื่อกี้มัน 120บวก78 มันเป็นเท่าไหร่ 120บวก78 เป็น 198 เดี๋ยวผมจะอัพให้เท่ากันแล้วกันนะฮะ อันนี้ 131 ถ้าจะเอาให้ถึง 198 ผมต้องอัพอยู่ที่ 67 หน่วยนะฮะ STR 67 หน่วย เพราะบวกหลังมันเยอะไง รวมเป็น 198 เท่ากันแล้วนะ ถูกไหม ใช่ 198 เท่ากัน แล้วเราลองตีนะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีโยเนียแล้วนะ ลองตีเหมือนเดิม buff โยเนียหายไปแล้วนะฮะ เห็นไหม 98,000 96,000 ไล่เลี่ยกันเลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่า INT ก็ตามนะฮะ damage แทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ ได้ Imposition Menus มาเนาะ แล้วถ้าอัพ INT เต็ม เอ้ย อัพ STR เต็มนะฮะ เดี๋ยวนะ STR ขอตรงอัพตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเยอะกว่าแล้ว เพราะว่ามันจะกลายเป็น 250 เลยมั้ง ถ้าอัพเต็ม เดี๋ยวผมจะอัพแค่100เดียวก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย damage ก็ขึ้นมาแสนกว่าๆเลยนะฮะ มี 96,000 หลุดมาด้วย ตอนนี้ไม่มี Imposition Menus แล้วก็ไม่มีค้อนทอนะฮะ เห็นไหม damage ก็ค่อนข้างเยอะนะ โดยที่ไม่มี INT เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเราอัพ INT กับ STR เราไม่อัพ DEX อะเรายังไม่เล่น skill โลแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ refine เนาะเราลองอัพ INT กับ STR ดู <coughs> อย่างละ100มาดู damage นี่ฮะมันก็ไม่ได้ต่าง damage ก็จะอยู่ที่แสนแล้วก็คือมันต่างกันแค่หลักพันเท่านั้นเองฮะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย คือถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยเราเล่น STR เราเล่น DEX หรือว่าเราเล่น STR วิทไปเลยก็ได้นะฮะ ถ้าเล่นวิทเราก็จะได้ค่าความถึกขึ้นมา ตอนนี้ PATK อยู่ที่ 6,800 นะฮะ อ๋อตอนนี้ได้ค้อนโยเนียมาเลเวล 4 ด้วย ต้องรอค้อนโยเนียหายไปก่อนป่ะเนี่ย ถ้าเราไม่เร็วถ้าเราไม่เก็บเลเวลนี่ค้อนโยเนียมันจะหายไปใช่ไหม ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ย มันจะเพิ่มทุกๆ40วินะฮะ เพิ่มขั้น เพิ่มมาเป็นขั้น5แล้ว ค้อนโยเนียหายไปแล้วนะฮะ เราลองใหม่ เอ้า มาเฉยเลยอยู่ๆก็มา เดี๋ยวรอตอน damage ค้อนโยเนียหายไปนะฮะ <coughs> ตอนนี้ไม่มีค่า DEX ค่า DEX น้อยมากเราไปดูมันไล่เท่าไหร่นะ cast time อยู่ที่ 1.37 นะฮะ ซึ่งจริงๆมันน่าจะประมาณ 1.4 1.5 นะผมว่าเพราะว่ามันมีบวกหลังอยู่32ไง มันเลยทำให้ เราได้ cast time มา 330 นะฮะ มันก็เลยลด ลงไปหน่อยหนึ่ง แต่ damage เนี่ยผมว่าเล่น STR นำน่ะน่าจะดีกว่านะ INT ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง skill โล่นะฮะซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครเล่นจริงๆนะฮะต้องยอมรับว่ามันเหมือนมันไม่มีประโยชน์เลยนะ INT เนี่ยก็อยู่ที่ 90,000 กว่าๆเหมือนเดิมนะมันก็หลุด damage อยู่ดี ต่อให้ไม่อัพ INT นะ เอาเถอะอย่างน้อยก็ได้ฮิวแรงขึ้นเนาะ นิดนึง